สวัสดีครับอยู่ผมช่องยีฮันนะครับเป็นมาเล่นเกม Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty part ที่อะไรวะ11 12 13 part ที่14แล้วมา ลุมแม่งเลย มา มึงทำอะไรกูเมื่อกี้ โหแม่งสองแม่งสองลุมหนึ่งเอ้ย โอ้โหแม่งมาถือดาบขนาดนี้โอ้โหแม่งเอ้ย ไอ้มึงอีก โอ้โหแม่งใช้ปืนอีกตัวหนึ่งใช้ปืนกับใช้ดาบโอ้โหแม่ง โอเค มา โอ้โห ใช้ปืนดีกว่าใช้ปืนยิงแม่งใช้ปืนยิงแม่ง มาดิมีปืนนะเว้ยเอาปืนยิงแม่ง โอ้มึงปักกระสุนหมดเลยแม่งเกนจิอ่ะ โหมาดิกูก็เกนจิเหมือนกันนะมา มาดิมาดิกูฟันดาบมากูฟันดาบมาโอ้โหแม่ง อัด แองอัดจนปิวเลยมา เนี่ยมันปักกระสุนยากมากผมบอกไว้ก่อนเลยนะ คือเราคือ แน่มันแกล้งกูเหรอ เราอย่าไปเชื่อมันนะครับ คือเราอย่าไปเชื่อฟังมัน มันเป็นของปลอมมันเป็นของปลอมเชื่อผมดิมันเป็นของปลอม คือเราก็อย่าไปฟังมันนี้ อย่าไปฟังมัน มันเป็นของปลอม ของปลอมของปลอมนี้กูจำได้เนี่ยแม่งของปลอมนะนี่แม่งของปลอม เห็นขนาดนั้นกูรู้เลยกูรู้ได้ทันทีเลย มา อันนี้ไปดีมากโหแม่งมา รุมมากเลยไอ้พวกนี้ เรียบร้อยมึง โอ้สเนคแม่งยิงโคตรเก่งเลย มาดิ double kill มา มีดาบมาดาบกูได้เปรียบมาดีมาดีดาบอะ อย่าไปฟังมันเราอย่าไปฟังอย่าไปฟังมันโอ้โหอึง ฮะอุ้ยมึงเอ้ย มาดีมาดีมาดี มีดาบมาดาบอะ โอ้โห แทงแม่งเข้าไปเลย แจ็คเดอะริปเปอร์ของจริงว่ะ มีสเน็คแล้วก็มีแจ็ค โอ้โห อุ้ยสเน็กดีมาก อุ้ยมึงไม่ช่วยกูเลยสเน็กมึงเป็นเพื่อนกูไม่ใช่เหรอมึงต้องช่วยกูดี โอเค เฮ้ย เสร็จยังสเน็ก เฮ้ยฟอร์จูน เท้าแบบนี้ใช่เลย โอ้โห ฟอร์จูนเหรอ สุดท้ายก็รอเจอหน้าไอโซเลสเน็ก ฉันรอให้แกถึงความเศร้า อะไรของมึงเนี่ย ตั้งแต่2 ปีก่อนแกฆ่าพ่อของฉัน แกว่าของฉันคือใครนะ พ่อฉัน ฉันก็คือเขาทำให้ฉันมีความรัก เขายังไม่ฉันดีขึ้น แกทำให้ฉันฝันร้าย เอาละถึงเวลาแกจะจบเรื่องนี้แหละนะ มีวันที่แกจะเข้าเรื่องนี้ได้ เป็นไปไม่หรอกที่แกไม่รู้เรื่องมาแกโกหกใช่ไหม ด้วยความปราบหมาแกฆ่าฉันเหรอ แกฆ่าฉันแค่เธอผู้นี้นั่นเหรอ นั้นก็ได้ถึงเวลาแกตายแล้วสุดสเน็กโถ่เอ้ย เห็นว่าเหตุการณ์นั้นนายไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันจัดการทีหลัง เอาอย่างนั้นก็ได้เอ้ย ปลอดภัยเด้อ
Want eternal rest? I've got it right
อย่าหาร้านที่คาอะไรเล่น แม่งสองแม่งฟอร์จูนสู้ไหมไหมวะ ยิงไม่โดนสักนัดอ่ะฟอร์จูนอ่ะ
Do?
เอาไงต่อเยอะเมื่อวานด้วยเธอยิงไม่โดนสักนัดอ่ะ
Such thing as a
ขอเข้าใจฉันรู้กับวิธีการสู้มันแล้วแกว่าแกจะฆ่าฉันได้เหรอ
I don't know what your group's been
ฉันไม่รู้ว่าแกจะฆ่าฉันได้เมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะจัดการแกได้ต่างหากล่ะ แน่แกฆ่าพ่อของเธอ
Do you think anyone believes your lies?
แกคิดว่าแกโกงแน่หรอไรเดนรีบไป เร็ว มันคืออะไรครับ ยิงไม่โดนสักนัด โอ้ยแม่งสเน็กสู้กับสเน็กสู้กับฟอร์จูนว่ะ ไม่ไหวแน่นอนฟอร์จูนแม่งยิงไม่โดนสักนัดอะ มาเลย โอ้โห ชั้นสูงสุดนะครับ โอเค แม่ง แจ็คสุดท้ายก็รอเห็นการต่อสู้สักทีนะ เห็นว่ารอถึงเวลาสู้กับวันเก่าๆซะแล้วสิ แกว่าถึง SP พันนั่นแหละนะแล้วแกผู้บ้ามึงวะ แล้วก็คือทางที่สมบูรณ์ของพวกเราสะพายมากเลยเรารู้ของเรื่องของโอเซลอต นี่เราสู้กับเมทัลเกเรแน่นอน คิดว่าแกสู้ด้วยกับไฟนั่นเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเรื่องนั้นซูสเน็กก็คือน้องชายของฉันเอง ก็คือพี่ชายของฉันเอง แกบอกว่าโซลิดสเน็กอะมันทำเพื่ออย่างเพื่อทำให้แกดูแย่ขึ้น แกไม่เชื่อเข้าใจ แกไม่เข้าใจฉันบ้างเลยเหรอ ส่วนฉันมันแค่ เพื่อต่อสู้กันมา มันเป็นฟ็อกฮาว
Foxhound no longer exists.
นี่แกไม่เข้าใจมันตัวฉันไม่เลยเหรอ มันแอบไปเล่น VR มาแกคงจะรู้นะ แกรู้ไหมแจ็ค ไม่รู้ฉันต้องขอโทษเรื่องสำหรับเรื่องนั้นว่าพวกเพเยมันต้องจบลงด้วยมือของฉันเองเนี่ยแหละ เอาละเดี๋ยวจัดการเรื่องนี้ดีกว่านะ โซลิดสเน็กนั้นก็คือคนนี้ก็คือคนหนึ่ง แต่ว่าพวกเพเยมันต้องจบลงเรื่องนี้แล้วนะ แต่ว่าทางควันแล้วก็ความเสียหายแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ก็จบลงเรื่องนี้แหละ ถือว่าเป็นทางที่ดีนะ แจ็ค ตั้งแต่วันก่อนตั้งแต่อยู่ที่สงครามเย็นจริงๆแล้วฉันคิดถึงแกมากเลย ฉันนึกว่าแกตายแล้ว สุดท้ายฉันคิดว่าแกตายอีก แต่นายขับกลับไปหลังฉันนี่นะตั้งแต่ในสงครามมันนั้นไม่เคยไปหาฉันเลยนะนายอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยนะครับแม่งมาคุยกัน ปีนไฟโซลิดัส เฮ้ย
No more games, Jack.
ไม่เล่นเกมนะแจ็ค นี่คือการสู้แบบจริงๆแล้ว ฉันขอดูหน่อยสิว่าถ้าเกิดในสู้นั้นเราจะรอดไหม อะไรมึงอีก Metal Gear เลยว่ะ
I've given you a worthy
ฉันขอดูหน่อยสิว่าฝีมือแกจะสุดยอดขนาดไหน ดูนี่สิ ไอ้ลูกตัวน้อย แกจะสู้กับมันได้ไหม แล้วมันก็หนีไปเนี่ยนะโอ้โห Metal Gear เลย ทำได้ไง คุณกับโอ้โห ถ้าเป็นภาคไรซิ่งอะกูจะกามมันง่ายๆแล้ว เรามีดาบเว้ยถ้าเป็นภาคไรซิ่งเรามีดาบแล้วก็มาฟัน อะไรเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ย สุดท้ายก็สู้กับ Metal Gear เลยนะครับนี้ เรียบร้อย ระวังด้วยเนี่ยมันเป็นระเบิด โอ้ยแม่งก็ไม่โดนสักนัดอ่ะ นี่ระวังด้วยแม่งอันตรายมากเนี่ย เนี่ยมึงนอนช้ามากเลยเดน นี่มันยากอ่ะไอเนี้ยไอ มันยากมากๆการสู้กับหุ่น Metal Gear แบบเนี้ย โอ้โห ยังมาเกาะเฉยเอ้ยแม่งเกือบโดน เกือบตายแล้ว หรือว่าเป็นการต่อสู้ผมมองว่าเป็นการต่อสู้แม่งโคตรยากอะ ยากนะไอ้บอสตัวนี้แม่งโคตรยาก บอสทุกตัวแม่งยากหมดอะ เชื่อผมดิ ผมแม่งกูต้องสู้กับหุ่น Metal Gear เลยถ้าเป็นผ้าไอซิ่งนะกูจัดการไม่ง่ายแล้ว <laughs> โดยการใช้ดาบไงใช้ดาบของแซบเลยแล้วก็ฟันแม่งอะนั่นแหละ ถ้าเป็นภาคก่อนนะแม่งกูฆ่าแม่งง่ายแล้ว เฮ้ย เออ อย่าเหยียบไม่เอา โอ้โหแม่งเอ้ย ทุกตัวแม่งยากหมดนะครับ โอเค เป็นแกมันจะกระโดด อันตรายมากไอ้บอสตัวนี้แม่ง นี่กิเลสแม่งสู้แม่งมาแม่งสู้เยอะมากอะ โอเค เร็ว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 แม่ง โอ้โหแม่งไอเหลี่ยม พยายามหมดแล้วไอ้กำวะ มึงเข้าไปมึง เฮ้ยยาเดียวโอ้โหแม่งไอ้หุ่น แม่งโคตรเหลี่ยมเลย คือมันไม่อ่อนให้เราเว้ย สู้ไปเป็นแบบนี้ ผมว่าผมตายชัวร์ ว่าผมตายชัวร์ว่ะไอ้นี้ เนี่ยดูดิแม่งโคตรเหลี่ยมเลยเนี่ยคือเราต้องสู้กับมันไปเรื่อยๆยากไหม เป็นบอยผมว่าเป็นบอยนี่แม่งยากสุดสำหรับผมนะ ไอตัวแบบตัวผม คือถ้าไปพลาดสิมึงตายแล้วมึงเชื่อกูแม่ง จากการได้แค่6ตัวนะครับเราต้องฆ่ามันจำนวน6ตัว นี่ระวังด้วยแม่งอันตรายมากโอ้โห แม่งแกล้งไอ้นี่แม่งแกล้ง โอ้ยแม่งอย่าแกล้งดิเอ้ยอย่าแกล้งไม่เอา โอ้คนนี้มาใจร้ายกับกูมาก โอ้โหแม่ง ดูมันดิแม่งโคตรเหลี่ยมเลย จะแกล้งกู กูสู้ไม่ได้แม่งจำนวนแม่งเยอะ หุ่นกระป๋องโคตรเหลี่ยมเลย ไอ้นี่แม่งก็ยิงจ้าง แล้วมึงยิงแบบไม่สนโลกด้วยนะ โอ้ย มึงเอ้ยไอเหลี่ยม เฮ้ยโอ้โห มึงเอ้ย ดูมันดิ คนเหลี่ยมเลย แม่งกูอยากจะตอบหามึงว่ามึงแม่งคนเหลี่ยมเลย ดูมันดิดูมันดูมันดูมันแม่งยิงกูแล้วแม่งโอ้โห เหยียบแม่งซ้ำ หุ่นแม่งโคตรเหลี่ยมเลยหุ่น Metal Gear ผมจะเล่นด่านนี้ได้เราต้องจัดการหุ่น Metal Gear มาก็6ตัว เยอะไหมลำบากไหม ว่าลำบากนะไอหุ่นแม่ง โอ้โห ดูมันดิ ดูมันทำ ดูมันทำกับกู ดูมันทำ ใจร้ายมากอะ เกมยากนี่แม่งโคตรยากจริงครับ แม่งกูอยากจะน้ำตาไหลแม่ง เร็ว เอาแม่งเอ้ยแม่งมาเหยียบกูอีก จากการจำนวน6ตัวแม่ง ยากมาก โอ้โหแม่ง ถ้ากูเป็นอุลตร้าแมนนะ เดี๋ยวโดนแสงเลเซอร์ของอุลตร้าแมนกูแน่ ดูมันทำ แม่งกูอยากฆ่าหุ่นในเกมนี้ กูอยากจะเป็นอุลตร้าแมนได้โปรดเถอะ จะไกลหุ่นเลตัวนี้ได้ไหม เนี่ยนุ่มมาทำ ไรเดนไม่แพ้จำนวน ไรเดนแพ้จำนวนไรเดนแพ้จำนวน กูแพ้จำนวน ใครแม่งคิดวะ เนี่ยดูมันทำมึงโคตรเหลี่ยมเลยก็ตัดก่อนแม่งยากอย่าคลิปยาว โอ้ยแม่งโคตรยาก โอ้ยมึงจะตาย แม่งโคตรตายยากตายเย็นอะ ต้องฆ่ามันจำนวนของตัวด้วยนะ เอ้ยแม่ง เมื่อไหร่มันจะตาย แม่งโคตรหัวร้อนอะ แม่งต้องยิงเป็นชั่วโมงอะ ต้องฆ่าจำนวนแม่งมา6ตัวแม่งให้มันถึงตัว F อะ ตัวไหนก็ได้1 2 3 4อะไรแบบเนี้ย เมื่อไหร่เฮ้ย จบยัง อยากโดนเบเทสต้าไหม อยากโดนไหม เอาแม่งยังไม่จบอีก ถ้าไม่อยากโดนเบเรด้าแดก เอ๊ะต้องรีบฆ่า รีบฆ่ามัน อุ่นแม่งเยอะด้วย โอ้โหแม่งเหลี่ยมอีก แม่งเอ้ย มา โอ้ย เฮ้ยแม่งกว่าจะฆ่าได้แม่งใช้เวลานานมายิงจบแม่งเลย อู้ฮีฮูฮีฮูฮีกลัวจังเลยครับ สู้จำนวนไม่ไหว เฮ้ย สู้ไม่ได้แน่ กูก็ว่านั่นนี่ แม่งกูตายมา3 รอบก็เพราะไอ้หมอนี่แหละเอ้ยเป็นเกเร จำนวนแม่งโคตรเยอะ
I expected a little more.
สุดท้ายแกก็ยังรู้สักทีนะแจ็คนะ จะเหยียบแล้วเฮ้ย เอาดาบเลยฟันแม่งเลย โอก้า เฮ้ย
So you decided to show yourself.
ไม่เหยียบเฉย
Olga, don't do this!
โอก้าห้ามทำแบบนี้นะ
I'll hold them off. Give you time to get away.
ฉันรู้ชื่อแผนของมันแล้ว
What about you?
แล้วคุณรู้ได้ไง
This is suicide!
คิดว่ามึงเล่นนักเหรอ
Your nanomachines are
มันเป็นนาโนแมชชีนมันไม่สามารถนี้ได้
response to the Patriots.
ฉันดูของพวกของเพเอเรียบร้อยฉันรู้ว่าฉันตายแน่นอนเลย
My child dies.
เดี๋ยวฉันตาย
Understand?
พอเข้าใจยังอะลูกเหรอลูกฉันกลายพ่อฉันได้
So that's why you
นั่นเหรอแกคิดว่าแกอาจจะเล่นของฉันได้นั่นเหรอฮะ สุดท้ายแกก็ตายสุดท้ายมึงก็ตายอยู่ดีนั่นแหละ เฮ้ย
Weren't they your comrades?
เอาละเวลาเล่นกับมึงแล้ว
Not just comrades, family.
ไม่ใช่แกเรื่องของฉันอะเฮ้ย
I know I'm going to hell,
ฉันมีเวลาเล่นแกแล้วนะ
but at least my child.
ฉันว่าแต่ของฉันอยู่ที่เฮ้ยว่าลูกฉันอยู่ที่ไหน
Your attitude.
ก็อยากตามหาก็หาเองดีวะ แกต้องจบเรื่องนี้แหละ
I'll be happy to accommodate
แกคิดว่าแก happy มากเลยนะมึงอะ
you in hell!
เอาเรื่องนี้ไปซะ เป็นโดนสักนัดชัวร์ตาย โดนปัด ดูออกซิเจน เฮ้ย P90 เฮ้ยปืน P90 มันจะยิงแล้ว แม่งควงแม่งก็ยิงเลย P90 ว่ะ ไรเดนมึงก็ยิงดีโอ้ ไปต้อง อ้าว ตายว่ะ โอก้า ตายว่ะ ยิงหัว โอ้โห ตายเลยอะ แม่งเอ้ย
Enjoy the show, Jack.
สุดท้ายมันก็เศร้าแล้วแหละแจ็ค
Let's pick up where we left off.
ได้เวลาเล่นงานกันดีกว่านะพวกนะ โยนปืนทิ้งเลย โอ้โห สีแดง
Going on?
มันเกิดอะไรขึ้นนี่ ระเบิด
Wrong with it?
ไม่ได้ของมันเนี่ย
GW, it's out of control.
เดี๋ยว เอาของอยู่มันจะเริ่มออกคำสั่งไม่ได้แล้วอะไรเนี่ย โผล่มาสักเท่เลย อาป่าเองด้วย มันเริ่มข้างแล้วนี้ มันข้าง เป็นไงมึง ยิงโอกาแล้วมันข้างเลย
I'm reading an abnormal impulse cascade throughout the
ฉันรู้เรื่องของ ผู้ยามหมดแล้ว
network.
เรื่องนั้นอ่ะ
I can't shut it down. What happened?
ฉันต้องยิงมันมันเกิดอะไรขึ้น
Some kind of virus.
ฉันไม่รู้อะไรว่ามันแปลกๆ PS หรือเปล่าฉันไม่รู้
Ocelot, what have you been up to?
โอสลอต มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันยังไม่รู้เลย
Arsenal system control is going haywire.
ว่าอาร์เซนอลมันก็คุมเองไม่ได้
It's on an emergency ascent course.
เฮ้ย มันข้างว่ะข้างจนมีเลือด
Stupid machines!
มันเป็นแม็กซีนใช่ไหม ย่า อะไรมันอีก เอาปืนมายิง โอ้โหแม่งอย่างเท่ เท่โคตรโคตร อย่า โอ้โห สวยดักฆ่ามันจนหมดนะครับ อือหือ มันจะยิงมันก็โดนยิงเองนะโอ้โหมาอย่างเท่เลยคนซุยดัต จบทีละทีได้ไหมแม่ง มาอย่างเท่แต่คลิปกูยาว
Damn the Patriots!
โถเอ้ยพวกพีเอสอีกแล้ว อ้ออ้ออ้อ
You still have some
แกรู้เรื่องนั้นเลยใช่ไหม
Captured Snake.
ฉันรู้แหละสเน็ก มันจับสเน็กไปแล้ว บอกแล้วมึงแพ้ฟอร์จูนโอ้โหแม่งโดนจับเลยสเน็ก
Bring him in.
จับมาซิ เออ สวบไปเลย เออ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ก็เป็น part ที่จะได้จบแล้วครับ Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty อาจจะไม่มา live Resident Evil 4 ก็เป็นไปได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม